อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยชั้นป ห้า นะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านวรรคตอน เด็กๆรู้ไหมคะว่าวรรคตอนมีหน้าตาอย่างไร วันนี้เรามาเรียนกันเลยนะคะ ไปเลย เข้าสู่บทเรียนในเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเครื่องหมายวรรคตอนทั้งหมด หก แบบด้วยกัน ไปดูเครื่องหมายแรกกันเลย เครื่องหมายแรกนะคะ จะมีชื่อว่านักขลิขิตนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ นักขลิขิต เก่งมาก เด็กๆคะ นักขลิขิตหรือวงเล็บที่เด็กๆรู้จักกัน จะใช้ขั้นนะคะ ขั้นข้อความหรืออธิบายขยายความเพิ่มเติมนะคะ ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ข้อสังเกตในการอ่านเครื่องหมายนักขลิขิตหรือว่าวงเล็บที่เด็กๆรู้จักนะคะ การอ่านข้อความที่ใช้วงเล็บนี้ให้อ่านวงเล็บเปิด แล้วก็อ่านข้อความในวงเล็บ แล้วอ่านวงเล็บปิดนะคะ ตัวอย่างเช่น พระสุนทรโวหารผู้ อ่านว่า พระสุนทรโวหาร วงเล็บเปิด ผู้ วงเล็บปิด เครื่องหมายต่อไปมีชื่อว่า อัญประกาศ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ อัญประกาศ เครื่องหมายอัญประกาศนะคะ ใช้เขียนคล่อมคำพูดหรือข้อความที่ต้องการจะเน้นให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อสังเกตในการอ่านเครื่องหมายอัญประกาศนะคะ ให้เด็กๆอ่านว่าในเครื่องหมายคำพูดแล้วก็ตามด้วยข้อความในเครื่องหมายนะคะ ตัวอย่างการใช้เครื่องหมายอัญประกาศนะคะ เช่น ไพลินพูดว่า น้องแพร คุณแม่กำลังรออยู่หน้าบ้าน เด็กๆต้องอ่านว่า ไพลินพูดว่า ในเครื่องหมายคำพูด น้องแพร คุณแม่รออยู่หน้าบ้าน เครื่องหมายต่อไปมีชื่อว่า ไม้ยมก เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ ไม้ยมก ไม้ยมกนะคะ ใช้เขียนไว้หลังคำหรือข้อความ เพื่อให้อ่านคำหรือข้อความนั้นซ้ำกันสองครั้ง โดยที่ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะ เด็กๆ เรามาดูตัวอย่างกัน เช่น น้องๆกินข้าวหรือยัง ฉันหลับบ่อยๆ เป็นต้นนะคะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ ชื่อว่าไปยาน้อย เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ ไปยาน้อย เครื่องหมายไปยาน้อยนะคะ จะใช้เขียนท้ายคำที่ยาวๆ เพื่อละข้อความที่รู้จักกันทั่วไปนะคะ ให้สั้นลง แต่เวลาอ่านนะคะ เด็กๆต้องอ่านคำเต็มเท่านั้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการใช้เครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ เช่นประโยคว่า กรุงเทพ อ่านว่า กรุงเทพมหานคร เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ กรุงเทพมหานคร คำที่สอง น้อมเกล้า อ่านว่า น้อมเกล้า น้อมกระหม่อม เด็กๆตามครูค่ะ น้อมเกล้า น้อมกระหม่อม เก่งมาก เครื่องหมายต่อไปมีไปยานน้อยแล้วก็ต้องมีไปยานใหญ่ เด็กๆอ่านเครื่องหมายตามคุณครูนะคะ ไปยานใหญ่ เครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะ จะเขียนท้ายข้อความที่ยังมีต่อไปอีกมาก แต่ยกมาเป็นเพียงตัวอย่างนะคะ การอ่านเครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะ ให้อ่านว่า ละ หรือ และอื่นๆ มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง ทุเรียน เงาะ มังคุด น้อยหน่า เราจะอ่านว่า ทุเรียน เงาะ มังคุด น้อยหน่า และอื่นๆ เพราะมีเครื่องหมายไปยานใหญ่อยู่ข้างหลัง เครื่องหมายสุดท้ายคือเครื่องหมายจุดไข่ปลาหรือเครื่องหมายไข่ปลานะคะเด็กๆ การอ่านเนี่ยควรหยุดเล็กน้อยแล้วจึงอ่านว่า ละ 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 แล้วหยุดเล็กน้อย ก่อนอ่านข้อความต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะ เกิดเป็นคนไทย ควรสามัคคีกันไว้ เด็กๆต้องอ่านว่า เกิดมา เกิดเป็นคนไทย ละ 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 ควรสามัคคีกันไว้ จบบทเรียนในเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนกันแล้วนะคะเด็กๆ ในท้ายคาบคุณครูจะให้เด็กๆทำการบ้านในเรื่องอักษรย่อในคาบที่แล้ว และเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนด้วยนะคะสำหรับเด็กๆคนไหนที่ยังไม่ส่งการบ้านนะคะ ก็สามารถส่งย้อนหลังได้ในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะคะ เด็กๆ คุณครูจะรวบรวมคะแนนแล้วนะ อย่าลืมนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์